ทุกคนเรามาถึงย่านโอซากะ station แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราออกมาแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราไปที่พักกันนะคะ ที่พักเราเนี่ยใกล้ชินจูกุเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใกล้ชิบูย่านะ ใกล้ชินจูกุแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปที่พักกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิองศาแบบลดลงเรื่อยๆนะคะ ทูนหัวก็มาซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่เรามาเรามาโซนที่เขาจอดจักรยานเป็นชั้นใต้ดินของ เจ อาร์ นะคะ คือวันนี้มันเป็นอะไรที่แบบนวยมาก เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันเน็ตหมดนะคะ งง เออ อยู่ดีๆ คือเน็ตเราไม่ได้แบบ pause อะไรหลายๆอย่างไว้อะมัน run แล้วเน็ตอะมันกินไปเยอะมากเลยนะคะ ทูนหัวขอตัวไปเลือกซื้อของก่อนนะคะ น้องมึกอ่ะถูกนะ เพราะว่าเมื่อตอนเย็นไปทานร้านอาหารมา ร้านอาหารก็ห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ อย่างพวกเนี้ยเวฟได้เลยใช่ไหม ใช่แหละ นี่อ่ะจริงด้วย ห้าร้อยเก้าสิบเยน ก็ประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยนิดๆ ดูนะคะ ขนาดแบบพวกซอสปรุงรสอย่างเงี้ย เขาก็จะห่อให้เราอ่ะ เก๋ๆ เราเหมือนราชนีกูมาซื้อของอ่ะ ลูกคุณหนูอ่ะและนี่ก็คือห้องพักที่ชินจูกุของเราทั้งหมด สาม คืนค่ะ มีครัว มีตู้เย็น มีเครื่องซักผ้า ครบครันมากๆ แล้วห้องกว้างมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ยังไม่ตื่นค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา บ่ายโมง plan เพลินพลาดไปหมด เพราะว่าเพิ่งตื่นนะคะ ไม่เป็นไรก็พรุ่งนี้ได้อีกวันหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่กันที่อูเอโนะค่ะ อูเอโนะมันจะเป็นสวนนะ สวนธรรมชาติค่ะวันนี้ชินจูกุชิบูย่านะคะ เราจะไปให้หมดเลย ไปค่ะ เรามาเดินสวนนะคะ แต่สิ่งที่เราได้คือ Dog Festival อะไรอย่างเงี้ยนะ งานใหญ่มากเลย แล้วเขาก็จะเอาแบบว่าแบบเนี่ยอุ๊ยน่ารักเนาะแล้วกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ นี่ โอ้โห แดดแบบแดดที่นี่แรงมากเลยนะคะ บอกก่อน แล้วนี่เราจากร้านนี้นะคะ น่าทานมากอะแล้วกลิ่นคือหอมมากเลยนะคะ แล้วก็เรามาซื้อน้ำ เป็นแบบว่า feel แบบว่าน้ำแบบโซดาอะไรอย่างเงี้ยนะ น่ารักน่ารัก ชึบว้าว ไป ลุย
กินเลย
อืมอร่อยทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางเพื่อที่จะไปโตเกียวทาวเวอร์ค่ะ ด้านหลังเราอ่ะ สวยมากนี่ คือแสงกระทบกับตรงเนี้ย แล้วคือแบบ มันต้องมองด้วยตาเปล่าอ่ะทุกคน เดี๋ยวทูนหัวจะ insert ภาพให้ดูนะ สวัสดีเช้าที่สดใสค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่เดิมนะคะโอซุกะนะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรากำลังจะไปชิบูย่านะคะ และฮาราจูกุนั่นเองค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของโตเกียวนะ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกัน แต่วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ลุย และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงศาลเจ้าเมจิกันแล้วนะ นี่คือทางเข้าครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน มาถึงในตัวศาลเจ้าแล้วนะคะ นี่สวยมากเลย ข้างหลังจะเป็นประตูนะคะ ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ด้วย นี่ปุ๊บสวยมาก และตอนนี้เราก็อยู่ย่าน Cat Street นะคะ ของฮาราจูกุนั่นเองนี่ คือแบบดีมากเลยอะค่ะ คือมันเป็นย่านแบบว่าเหมือน feel เหมือนสยาม แต่ว่าร้านเขาอะจะมีแบรนด์ street เยอะนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามันแบบมันเก๋อะคือร้านมันเป็นตึกเล็กๆก็จริง แต่ว่ามันจะมีแบบแบรนด์ street มือสองบ้างอะไรบ้าง หลากหลายมากเลยค่ะทุกคน คือแบบแล้วแต่หรือว่าใครชอบสไตล์ไหนนะ เดี๋ยวทูนหัวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านแบรนด์เนมมือสอง ร้านนี้แบบเราเดินหลงๆมานะคะ จะบอกว่าราคาคือดีมาก ทุกคนสวยไหม ของ Dior สวยมาก อันนี้ตกประมาณ แปดพัน มัน
Oh.
ออสามหมื่นสี่พันเยนนะคะ นี่ของเยอะนะ จุกๆ ต้องดูนะคะ เดี๋ยวทูนหัวแบบรีวิวให้ดูนะคะ ในนี้ของถูกนะคะ จะบอกให้ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่แมว สาม ดี แล้วนะ นี่ดูน้องสิ เห็นน้องไหม เอ้าน้องไปแล้ว <laughs> น้องมาแล้ว นี่ไง น่ารักไหมฮาราจูกุมาก <laughs> ช็อต feel เวอร์สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ เจ อาร์ สถานีชินจูกุนะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะ move เพื่อที่จะไปฟูจิกัน แต่นี่คือตู้ฝากกระเป๋าของเขาคือเลิศมาก มีหลายไซส์มากเลยนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงเยอะก็พอฝากได้ เดี๋ยวทูนหัวรีบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนค่ะ plan เราเปลี่ยนทุกนาทีเลยค่ะ เรากำลังจะไปคาชิกาวะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะ เราช้อปปิ้งไม่ฉ่ำปอดนะคะ เขาเห็นเขาบอกว่าโซนนั้นอ่ะ โซนแบรนด์เนมของถูกมากนะคะ ก็เลยอยากจะแบบว่าไปจุกอีกหนึ่งทีนะ ไปลุยกันค่ะ ทุกคนหลังจากที่เรามาถึงสถานีนะคะคาชิคาวะแล้วเราลงบันไดเลื่อนมานะก็เดินซ้ายมานิดเดียวนะคะถึงเลยนะคะแล้วก็ร้านเนี่ยอยู่ชั้นห้านะคะ แบรนด์เนมคือ เยอะ ทั้งฟลอร์นะคะแล้วก็เป็นห้างค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยนะคะสามารถมาเลือกดูกันได้นะคะเดี๋ยวทูนหัวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะทูนหัวกำลังเดินทางไป ฟูจิคาวากุจิโกะนะจะบอกว่าสวยมากและตอนนี้เราอยู่ในรถไฟ ฉึกกระฉักฉึกกระฉักฉึกกระปูนปูนนะคะรถไฟคุณปูซึ่งกว่าจะจอดได้แต่สถานีเนี่ยนานมากแต่ข้อดีคืออะไรรู้ไหมใครที่ได้มารถไฟนี้คือได้เห็นวิวตลอดข้างทางนะคะ นี่เป็นรถไฟแบบน่ารักน่ารักนะ feel น่ารักน่ารักเดี๋ยวทูนหัวให้ดูภูเขาไฟฟูจินะคะตอนนี้เห็นแล้วสวยมาก ตอนนี้นะคะเรามาถึงสถานีคาวากุจิโกะกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่พักกันค่ะ และนี่ก็เป็นที่พักของเราค่ะที่พัก homey มากๆสะอาดและห้องกว้างขวางมากๆเลยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับภูเขาไฟฟูจิค่ะจะบอกว่าตอนนี้เรากำลังขึ้นกระเช้ากันอยู่นะคะ นี่ เห็นไหมด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวข้างบนค่ะตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คนะคะที่ทุกคนต้องมากันเดี๋ยวในส่วนของค่าใช้จ่ายทูนหัวจะแจกแจงรายละเอียดหลังจากเที่ยวจบให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว้าวสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูภูเขาไฟฟูจิด้านบนนะคะ นี่นะคะเป็นวิวด้านบนที่เราได้เดินมา คุ้มมากเลยอะที่ขึ้นมาสวยมากเลยนะคะ โอ้ยคุ้มแล้ว ได้เวลาลงไปจุดอื่นแล้วนะคะแล้วก็อากาศก็เริ่มแบบเย็นลงเย็นลงเรื่อยๆนะ นี่ค่ะ นี่คือทางที่เราจะเดินลงไป เรื่องจริงนะไม่ใช่คอนเทนต์แล้วมากับขนมิง อะไรก่อนงงมาก <laughs> มันเป็นทางที่เราจะมาลงไปนะคะ
ทำไมมาอยู่คนเดียวอ่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ต้นจิ๋ว นี่ต้นแค่นี้ น้อง น้องสวยด้วยนะนี่ น้องทำไมมาอยู่คนเดียว
ฟิลเหมือนเหงาๆมาเที่ยวคนเดียว หนทางยังอีกยาวไกล ไปแล้ว สู้
และนี่ก็คือภาพและวิวที่เป็น the best สำหรับทูนหัวนะคะ ที่ได้ขึ้นมาชมภูเขาไฟฟูจิคาวากุจิโกะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องลงไปทานข้าวกันแล้วค่ะ
น่ากินมากของคนอื่น งงมาก ทำคอนเทนต์
แล้วไม่น้อยหน้าไม่ต้องแลกแล้วนะเธอ
ไม่ต้องแลกแล้วค่ะ
อ่าสีโถสี
ทุกคนคะตอนนี้นะคะของแท้ <laughs> เรามาชมซากุระของแท้นะคะ นี่แล้วก็น้องเมฆบังอยู่หน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวต้องรอตรงนี้เคลื่อนไปหน่อยนะคะ ถึงจะเห็นชัด สวยมากนี่ ต้อง feel นี้ feel นี้เดี๋ยวให้ดู ถ้าใครมาถ่ายรูปนะ ต้องให้ซากุระตกตกลงมาอย่างเงี้ย เออ มันจะเก๋มากเลยอ่ะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวทูนหัวจะอยู่รอนะคะ อยู่รอเมฆไป พูดจริงนะคะสสรุปฝนมา
เรียกได้ว่าเป็น first คาวากุจิโกะครั้งแรกของทูนหัวเลยนะคะ ประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปอีกหนึ่งโรงแรมกันค่ะ เราจะย้ายโล แต่เราก็ยังอยู่โซนฟูจิกันนะคะ เป็นโรงแรมที่เขาบอกว่ามีออนเซ็นที่สามารถเห็นวิวฟูจิได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ จากสถานีคาวากุจิโกะนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ฟูจิ station ค่ะ แล้วเราก็มาถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ เห็นวิวแบบนี้ชัดๆ ทุกคนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมทูนหัวถึงย้าย location มาที่นี่ สวยจริง ๆ เลยค่ะสำหรับห้องพักของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบเสื่อให้เราปูนอนเองได้เลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำสะอาดมากๆ และนี่ก็เป็นวิวจากด้านในห้องนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นภาพภูเขาไฟฟูจิได้เลย เดี๋ยวทูนหัวขอตัวไปออนเซ็นก่อนนะคะ น่าเสียดายมาก ๆ เลยนะคะ ที่เราไม่สามารถนำกล้องเข้าไปถ่ายได้ แต่อันนี้เป็นภาพบางส่วนที่ทูนหัวหยิบมานะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนดูภาพบรรยากาศออนเซ็นในโรงแรมแห่งนี้ค่ะ
นี่นะคะทุกคนเราหลงมาแต่สวยมาก ว้าว เห็นภูเขาอิจฉาคนแถวนี้จัง
ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเปลี่ยนโลกันนะ เราจะไปกันที่เกียวโตนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราให้ดูโรงแรมกันหน่อยนะคะ เมื่อคืนที่เราพักกันนี่นะ ก็จะบอกว่าที่นี่ดีมากนะคะสำหรับออนเซ็นนะ ใครที่อยากมาแช่ออนเซ็นนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณคืนละหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทโดยประมาณนะคะ แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าคุณมากี่คน แต่ของทูนหัวมาสี่คนนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ จะบอกว่าที่นี่นะคะออนเซ็นคือดีมากมีทั้ง indoor outdoor แล้ว outdoor คือเห็นวิวภูเขาไฟฟูจิเลย แต่ขามาเหนื่อยหน่อยนะ ต้องบอกก่อนนะคะ มาแท็กซี่ก็ได้ค่ะ ง่ายๆประมาณ หนึ่งพัน เยนนะคะ แต่ว่าแท็กซี่ที่นี่หาได้น้อยมากเลยค่ะทุกคนมันอาจจะแบบเรียกยากนิดนึงนะคะ ใครได้นอนชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ขึ้นไปนะ สวยมากชั้นล่างก็เห็นนะคะ แต่อาจจะแบบเห็นน้อยหน่อยเพราะว่ามันเป็นมุมต่ำเนาะดีมากค่ะ และแล้วเราก็มาถึงสถานีเมาท์ฟูจิแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็เราเดินกันมานะ เพราะว่า
มันไม่มีรถเลยพยายามเรียกรถแล้วแล้วก็ให้ทางโรงแรมเขาเรียกแท็กซี่ให้แล้วมันก็ไม่มีนะคะ ก็เราก็ต้องเดินเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ทันรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนี้นะคะ ที่จะไปโตเกียวนะคะ เดี๋ยวทูนหัวจะต้องไปต่อที่สถานีคาวากุจิโกะไปลงรถบัสที่มิชิมะนะคะ แล้วเราก็จะต่อรถไฟชินคันเซ็นนะคะ เพื่อที่จะไปเกียวโตนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเที่ยวกันไปเรื่อยๆนะคะ รอบหน้านะบอกเลยฉันจะมาเป็นเดือนแน่นอนนะฟูจิ love มาก ว้าว ทุกคนเราจะลากันไปแล้วนะ กับฟูจิ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ บ๊ายบาย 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 และตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถบัสที่จะไปมิชิมะแล้วนะทุกคน นี่นะคะรถบัสก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะ ยาวลงไปนะคะ เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาห้องน้ำเหมือนสนามบินกดฟูเข้าไปเลยนะคะ ห้องน้ำเหมือนอยู่บนเครื่องบินเลย แล้วสะอาดมาก ดีมาก ดีมาก ตลอดทางของเรานะคะ ก็แทบจะเป็นฟูจิทั้งหมดเลย แต่น่าเสียดายมากเลยวันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยเปิดเลย ต้องอีกประมาณสักสองชั่วโมงก้อนเมฆก้อนนี้มันถึงจะไปนะคะทุกคน
แล้วเราก็มาถึงสถานีมิชิมะแล้วนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเขานั่งรถมาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาทีค่ะ โดยประมาณนะคะ ใครที่จะมานะ แล้วมาต่อรถเพื่อจะไปชินคันเซ็นนะคะ สามารถแบบเผื่อเวลาไว้ได้เลยนะคะ ให้มันพอดีพอดีเนาะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเที่ยวนะ ทูนหัวพลาดมากเลยอะเผื่อเวลาไว้แบบอย่างละสองแบบที่เราเป็นชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นว่าครั้งแรกครั้งต่อไปไม่พลาดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเลยลุยเกียวโต
แล้วระหว่างขึ้นไปบนสถานีนะคะ เขาก็มีจุดให้เราช้อปปิ้งด้วยนะคะ เป็นขนมเกี่ยวกับฟูจิ น่ารักมากเลย
จากที่ทูนหัวนั่งเฝ้าและนั่งดูมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ ทูนหัวจะบอกว่า ที่เขาบอกว่ามาจอดแค่หนึ่งนาที เรื่องจริง จอดเสร็จเปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บ ปิดปั๊บ แล้วก็ไปเลย ไม่รอใคร ไม่รอคน ไม่รออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็มีแววว่าจะตกอยู่ ถ้าสมมุติว่าใครไม่มารอที่ชานชาลานะคะ แล้วก็ต้องมาให้ถูกจุดด้วยนะคะ เขาจะมีชานบอกอยู่ อย่างเช่นนี้ นี่เขาจะบอกชานอยู่ เนี่ยเขาจะบอกชานบอกอะไรบอกเวลาบอกหมดเลยนะคะ เราก็สามารถต้องมาให้ตรงเลยนะคะ ช้าเนี่ยตกแน่ คือที่นั่งรอ เลิศมากเลยอ่ะ เนี่ยเก๋มากเลยอ่ะ มีที่นั่งรอด้วย นี่นะคะ ขบวนนี้นะ เขาจะออกตอน สิบห้าจุดยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวดูนะ นี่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  เขาจะไปแล้ว เขาจะไปแล้ว เขาถือว่าเขาเตือนเราแล้วเมื่อกี้ จอกยังหน้า จอกยังหน้า นั่นไปแล้วจริงด้วยเห็นไหม เป๊ะ เขามาจอดประมาณสองนาทีทุกคน แล้วเขาก็ไป
และนี่นะคะ ยืดเส้นยืดสายค่าเวลากันไปเลยทีเดียว
พอเราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ นี่เราก็สำหรับคนที่มีสัมภาระตอนที่จองเนี่ยต้องเลือกจุดที่มีสัมภาระด้วยนะ เพราะไม่งั้นอ่ะจะโดนปรับนะคะ นี่สัมภาระเราเก็บนี่ เห็นไหม อยู่ด้านหลังนะคะ ถ้าไม่ชัวร์มาจองหน้างาน แต่ว่าต้องจองล่วงหน้าประมาณสองวันประมาณนะ เพราะว่าเขาไม่ได้จะจอดทุกสถานี นะคะ ก็มันต้องล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ต้องบุ๊กไว้ก่อน แล้ว
อี พี ถัดไปมาพบกับการปั่นจักรยานรอบเมืองเกียวโต เมืองหลวงเก่า และบรรยากาศที่สวยและอากาศที่เย็นสบาย ไม่มีอะไรสุขกว่านี้แล้วทุกคน กับทูนหัวพาไป